สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกแล้วจ้ะเนาะ วันนี้แม่น้องเกดกับพาเพื่อนๆขึ้นมาเก็บเห็ดคือเก่านะจ้า หลังจากที่ก็หยุด พักป่าไปจังจักมือนะจ้ะเนาะสี่มือสามมือสี่มือนะจ้า ก็ไปลุ้นไปชมน้ำกันนะจ้าว่าจะมีเห็ดหยังบ่นะจ้ะเนาะ เกิดแน่นะจ้ะเนาะ ที่แน่ๆก็ว่ามารอเบิ่งเห็ดบดนะจ้าสิมีจักดอกบ่กะไปลุ้นน้ำกันนะจ้าลุ้นน้ำกันยาวๆเลยจ้ะเนาะ ไปกันเลยจ้า ตอนนี้แม่น้องเกดก็มาเห็นแล้วจ้ะเพื่อนๆ สองดอกนะจ้ะเนาะเป็นเห็ดก่อแดงจ้า สองดอกกำลังสวยๆเลย อืม ก่อแดงแกงหวานนะจ๊ะ สองดอกสวยๆจ้า เจออีกแล้วจ้าหนึ่งตูมจ้า อืม ตัวนี้ก็มีตูมเดียวนะจ๊ะเนาะ เห็ดก่อแดงแกงหวานจ้านี่ พอดีแซ่บเลยจ้าดอกสำนี้ หลังจากย่างหาเห็ดกับบ่มีนะจ๊ะเพื่อนๆเห็ดบ่เกิดแล้วจ้า ก็มาเก็บเอาหมกบกแล้วจ้ะเนาะ เก็บเอาหมกบกไว้ผ่าจ้ะผ่าขัวกินนะจ๊ะเนาะ หาเห็ดไม่มีแล้วก็เก็บเอาลูกบก พอบ่เสียเที่ยวนะจ้ามาแล้วก็ พอได้ไปไปผ่า ขึ้นมาภูมาจอบเบิ่งเห็ดก็บ่มีเห็ดนะจ้ะ จักสิเป็นในใดๆนะจ๊ะเนาะหน่วยไหนต้นนี้ก็ได้ในน้อยๆจักสิมีในบ่บ่ น้องเกดก็บ่ได้ถือมีดมานะจ๊ะ ก็เลยบ่ได้ผ่าเบิ่งนะจ๊ะเนาะว่าผ่าง่ายบ่ แต่ก็คือสิง่ายอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น มันถูกแดดแล้วนะจ๊ะเนาะ จ้ะเม็ด จักว่าหน่วยปีนี้หรือจักหน่วยปีกาย <laughs> เห็ดบดก็บ่มีจักดอกเห็ดบดก็ได้ เก็บเอามากระบอกไปผ่านะจ๊ะเนาะ บกก็หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใด หน่วยน้อยจ้ะ จ้ะ หน่วยใหม่เพิ่นสิออกแดงๆมานี่นะจ๊ะเนาะ ที่แต่หน่วยข้ามปีแล้วมันก็สิบ่บ่แดงนะจ๊ะ สิเป็นอะไรหน่วยเน่านะจ๊ะเนาะ บกก็บ่ค่อยมีคือกันจ้ะบกก็ได้เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงงัวนะจ๊ะเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัวแล้วงัวกินเบิด บ่ค่อยมีลูกนะจ๊ะบ่ค่อยมีหน่วย เพิ่นเลี้ยงวัวเพิ่นก็งัวเพิ่นก็กินหน่วยไปหมดจ้ะช่วงที่เป็นหน่วยเขียวๆนะจ๊ะเนาะ ก็เลยไม่เหลือ ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเนาะพอบ่เสียเที่ยว เก็บเอาบกนี่แหละมาผ่านะจ๊ะเนาะ เห็ดก็บ่มีเห็ดบดก็แฮ่งบ่เห็นจักดอก ขนาดบักบกก็ยังบ่ค่อยมี จะไปหาเบิ่งต้นไม้นะจ๊ะ นี่ก็ได้หน่วยหน่อยนึง เบิ่งต้นไม้กันต่อจ้ะ ตอนนี้ก็มาถึงต้นไม้แล้วนะจ๊ะ ต้นนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่นะ ต้นบักใหญ่เลยจ้ะ สิมีหน่วยบ่ก็มาลุ้นนำกันนะจ๊ะเนาะ มีลูกหรือเปล่า งัวกินหมดแล้วบ่ นี่จ้ะมันก็เป็นหน่วยน้อยๆนะจ๊ะหน่วยนะ หน่วยบ่ค่อยใหญ่นะจ๊ะ เห็นสองหน่วย สามหน่วย จ้าตรงนี้เพิ่นมากองกันเนาะ น้ำไหลโอ้ยเน่าซ้ำจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ได้จักหน่อยเนาะนี่ น้ำเพิ่นไหลมากองกันไว้ หน่วยก็บ่ค่อยใหญ่จ้ะเป็นลูกบกหน่วยบ่ค่อยใหญ่น้อยๆ เก็บเมื่อพอได้ผ่านะจ้ะมากองไว้ ให้เพิ่นถึกแดดแล้วเพิ่นก็สิได้มันนะจ้ะ ผ่าแล้วก็เพิ่นก็สิมันดีนะจ้ะเนาะ หน่วยบ่ค่อยมีอีหลีนะโอ้ หน่วยบักบกไปไสหมด เทิงภูจะยังอึดบักบกอยู่
เรียกมันเกิดมันรถ นี่ปรากฏมันแพง
เป็นหน่วยเบาๆแท้ เน่าบ่ หน่วยสิเบาๆ จ้ะเพื่อนๆแต่ส่ำนี้ล่ะจ้าสองต้นก็ได้บ่มีหน่วย เหลือจากปากงัวเนาะจ้ะเนาะงัวกินหมดละ บ่แม่นว่าสิอึดบ่แม่นว่าสิหลายนะจ้าบักบกก็ได้หายากคือกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาเลี้ยงงัวจ้ะขึ้นมาเลี้ยงงัวทั้งคู่กัน งัวกินหมดช่วงมันเป็นหน่วยนะหน่วยยังดิบๆนะ งัวมักคือหยังเด้อจ้ะงัวมักบักบก ก็ไปรอเบิ่งเห็ดก่ออีก ห่มสองห่มนะจ้ะเนาะก็สิได้ลงมือแล้วนะจ้าถ้าบ่มีก็ สรุปคลิปกันอยู่รถเลยนะจ้า
เก็บอยู่บ่
ผมนี่หลายนะจ้ะเพื่อนๆนั่นน่ะหน่วยกองเต็มแล้วจ้ะนะสงสัยต้นงัวต้นงัวมาบ่ถึงแล้วจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่นะเม็ดบกหลายจ้ะต้นนี้แต่ก็เป็นดอกบกหน่วยบ่ค่อยใหญ่คือเก่าแล้วจ้ะนี่นะสูงสุด <laughs> สังเกตเบิ่งกับเพิ่นหน่วยดกนะจ้ะเนาะหน่วยเพิ่นก็สิบ่ใหญ่แล้วจ้ะบกก็ได้หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อข้างในเต็มก็เอาอยู่แล้วจ้ะเนาะผ่าง่ายๆเก็บบักบกมาสามต้นแล้วยังบ่ได้พอเครื่องถุงกับแก๊บอยู่ <laughs> กับพี่ลึกเนาะอันนี้ต้นที่สี่แล้วจ้ะต้นนี้ต้นนี้ก็สิเต็มอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าหน่วยหลายแล้วจ้ะต้นนี้กองเต็มพื้นเลยอาจจะเป็นเห็ดเพาะนะจ๊ะเนาะ <laughs> เป็นเห็ดเพาะก็สิม่วนเก็บแบบนี้นอนแล้วนอนเต็มเลยเป็นเห็ดเพาะเนี่ยต้องเป็นเห็ดเพาะน้ำเซาะฝนตกห้ำจ้ะเพื่อนๆหน่วยบักบกเต็มเลยจ้ะแต่ก็ก็จะแม่นบักบกปีนี้อยู่ดอกเพราะว่าปีกายแม่น้องเกดก็มาเก็บเลยจ้ะต้นนี้นะจ้ะหน่วยแบบนี้ของใครนะจ๊ะเนาะเก็บเอาแป๊บเดียวก็จะเต็มถุงแล้วแบบนี้ก็เป็นกำเป็นกำเลยจ้ะอืมนะหน่วยใหญ่ก็มีแล้วจ้ะนี่เด้หน่วยเป็นใหญ่ก็ได้มันดกนะจ๊ะเนาะลูกมันดกหลายนี่จ้ะเม็ดใหญ่ก็มีอยู่ลูกดกลูกดกหลายก็น้อยน้อยนะจ๊ะเพราะว่าต้นเพิ่นบ่ได้ใหญ่เลยจ้ะแต่แม่น้องเกดใช้เบิ่งต้นเพิ่นนะจ๊ะเนาะนี่นะต้นบ่ค่อยใหญ่เลยจ้ะต้นน้อยๆนึงนี่แม่น้องเกดได้เบิ่งข้างบนเลยจ้ะต้นน้อยๆง่าก็บ่หลายนะจ๊ะเนาะแต่หน่วยดกๆจ้ะจ้ะลูกเพิ่นดกแล้วจ้ะเนาะ <laughs> ต้นน้อยลูกดกลูกดกลูกเพิ่นทีนะจ๊ะเนาะลูกเพิ่นก็เลยหน่วยน้อย ลูกน้อยๆจั่งซี้ข้างในเป็นแน่นเด้อจ้าเต็มดีๆเด้อเต็มเบ้าเลยจ้ะเนี่ยหน่วยเพิ่นนะเก็บหมองละเป็นกำเป็นกำเลยจ้าทางนี้ต่อจ้านี่นะกองอยู่เนี่ยโอ้ลูกดกจริงๆเลยนี่นะหมองเดียวเป็นกำเป็นกำเลยจ้าเอาไว้ผ่าคั่วกินนะจ๊ะเนาะเหลือบกินก็เป็นรายได้ได้คือกันนะจ้านี่ก็ได้เป็นรายได้ทั้งนั้นบกก็ขายได้คือกันนะจ้าบกก็ได้เพิ่นผู้ขี้คร้านผ่าเพิ่นก็อยากซื้อไปคั่วกินเพิ่นก็ซื้อเอานะจ๊ะเนาะไผขยันก็ไผขยันก็เป็นสร้างรายได้ได้คือกันจ้าอยู่ที่ว่าเรานะจ๊ะเนาะอยู่ที่เราจะขยันขยันมาเก็บนะจ๊ะ <laughs> อันนี้นะแม่บ่ต้องเก็บบ่ได้ตั้งใจมาเก็บหรอกจ้าเพราะว่ามาหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะเนาะหาเห็ดบ่มีเห็ดก็เลยเก็บบักบกเมื่อจ้าบ่ต้องไปเสียเที่ยวเห็ดแม่น้องเกดก็บ่ได้จ้ะมื้อนี้นะเห็ดสามดอกหาหมดทุกห่มแล้วจ้ามาสองสามห่มสุดท้ายนี่ก็บ่ได้จักดอกจ้ะเพื่อนๆเห็ดก็ได้จ้ะเป็นบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวยามแล้งว่าก็ว่าได้แล้วจ้ะเนาะใบไม้เริ่มหล่นแล้วเดี๋ยวก็เข้าฤดูใบไม้ผลิเข้าฤดูใบไม้ผลิกะยามแล้งแล้วจ้ะจังหน่อยเนี่ยใบไม้หล่นแล้วมาในป่ากะโล่งแล้วจ้ะช่วงยามแล้งนี่ป่าโล่งช่วงยามแล้งกะหลายๆอย่างบ่อึดแนวหาอยู่หากินคือเก่าจ้ะอีสานเฮายามแล้งจังหน่อยก็เป็นไข่มดแดงจ้าฝนตกมาดำเทื่อสองเทื่อหลังจากไข่มดแดงก็จะเป็นผักหวานนะจ๊ะเพื่อนๆอยู่อีสานเราไม่อดนะจ๊ะเนาะมีฤดูการหากินไปตลอดเลยจ้ะหมดช่วงเห็ดนี่ก็จังหน่อยก็เป็นเห็ดบดนะจ๊ะเนาะเห็ดบดนี่ก็กำลังสิเข้าฤดูเห็ดบดแล้วจ้ะช่วงนี้รอให้หนาวๆมากๆหนาวๆหนาวหลายๆนะจ๊ะเนาะให้หนาวคักๆเวลาน้ำหมอกหลายๆหมอกแห้งๆนะจ๊ะหมอกแห้งๆมันก็สิเห็ดบดมันก็สิเกิดแล้วจ้ะบัดนี้เป็นเห็ดบดน้ำหมอกเราเก็บกองวันนี้ก็น่าจ้ะนะมองเดียวมองเดียวอยู่ทางโอ้เป็นกำเป็นกำเลยจ้ะสะอ่อนสะอ่อนหน่วยเพิ่นหักบ่ค่อยใหญ่ <laughs> บ่ใหญ่เฮาก็เอานั่นทุบนะจ๊ะเนาะบ่ได้บ่ได้เอามีดผ่าดอกเอาค้อนทุบป๊อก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 ง่ายๆจ้ะออกมาเพิ่นสิเป็นคู่เป็นคู่ออกมาจ้ะเพิ่นบ่แตก คือจั่งเราเก็บเห็ดบดเลยจ้ะ เหมือนเก็บเห็ดบดเลย เอ้ยบ่แม่นเว้าผิดจ้ะเพื่อนๆ <laughs> แม่น้องเกดว่าเก็บเห็ดบด เก็บเห็ดเพาะนะจ้า เอ้ามาทางนี้มาทางนี้อุ้ย คือจั่งเราเก็บเห็ด คือจั่งเราเก็บเห็ดไอ้เห็ดเพาะนะจ้า <laughs> หน่อยอยู่กับขี้ดินเลย หน่อยก็รอแค่แลนี่จ้ามึงนะ นี่นะกองอยู่นี่จ้า หน่อยเป็นกองอยู่ ต้นน้อยๆลูกดก ลูกดกหลายเพิ่นก็ลูกบ่ค่อยใหญ่นะจ้ะ มื้อนี้ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้านนะจ้ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนะจ้ะมื้อนี้ แม่น้องเกดก็เลยได้หมู่ น้องเกดก็เปิดเทอมแล้วจ้ะเปิดโรงเรียนแล้ว ก็เลยได้มากับพ่อบ้านนะจ๊ะเนาะมีเพื่อน ขึ้นเขาช่วงนี้ก็ขึ้นภูก็ ยามแลงนะจ้ะ คือบ่ใครมีคน วันนี้ได้พ่อบ้านมาเป็นเพื่อน หม่องหนึ่งหม่องหนึ่งเป็นกำๆเลยจ้ะ อุ้ย เป็นเห็ดเพาะเด้เนาะคือสิคักเก็บเก็บมันเก็บเห็ดเพาะนะ นี่ก็อยู่ใกล้ๆก็รถจ้ะจ้ะหม่องจอดรถก็ได้ ต้นบักบกต้นนี้ ใกล้ๆทางลงเมืองเนี่ยจ้ะ ก็มาสรุปคลิปการหาเห็ดมื้อนี้มื้อนี้นะจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเห็ดก็ได้ซะนี่ละจ้ะ <laughs> ปนกับบ่พอนะจ๊ะเนาะได้สามดอกแล้วจ้ะ กลับมาเก็บเอาบกนะจ๊ะเนาะขากลับกะพอบ่เสียเที่ยวมานะจ้ะ บกได้ถุงใหญ่เติบแล้วจ้ะเพื่อนๆถุงใหญ่จ้ะถุงกอบแก๊บเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอจบจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ว่าสิแม่น้องเกดสิพาเพื่อนๆไปหาหยังเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า หมานหมกบกไปจ้าเอาหมกบกเมื่อหมกบกกับสี่ต้นจ้ะเนี่ย